ตอนนี้หลวงปู่ได้ กำลังจานหมวกให้ของจานสารโรจน์นะฮะ
ครับนี่คือความเชื่อส่วนบุคคล
เป็นหมวกนิคมหรือเปล่านี่
ทุกคลิปที่ผ่านมาผมได้บอกว่าหลวงปู่สวงท่านลงประทับทรง
สมัยไปรบอารีดัง ใช่ไหมอาจารย์
หรือ เข้าสิงร่างนี้
อารีดังเปล่ารุ่นนี้
ท่านผู้ใดที่เชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร
ยานังอารีดัง นะฮะ
พวกผมก็เป็นคนบ้ากลุ่มหนึ่งที่เชื่อ
นี่ทหารไทย
ศรัทธาหลวงปู่สวงอย่างหมดใจ ทุกคนเชื่อ
ลายมือเทวดานะ
ศรัทธาถึงขั้นบ้า
พลิ้วไหวดั่งสายลม
ไม่เหมือนใคร ดังที่ท่านเห็น การกระทำของกลุ่มผม
ลากไปไม่มีสะดุด
ที่ยากจะเข้าใจ การถ่ายภาพนี้เมื่อมีโอกาสก็ถ่ายมาเพื่อแบ่งปัน กันชม
นี
นี่เลข
่
การกระทำทั้งหมดนี้ถ้า
มา 10
กระทบกระเทือนบุคคลใดก็ขออภัยด้วยนะครับ
ใครเขียนของใคร พระคุณใคร นี่
เก้าเองตามสนใจ
นี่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 ใครเขียน
มีคนเดียวแหละ
ตอนนี้เห็นอะไรในนี้เก้าเองมันทึกไปหมด
เนี่ย
นี่ เดี๋ยวของทั้งหมดที่จะมาอยู่เก้าเฮง
ไม่รู้เนาะ
ไม่ใช่
ทึกไปหมด ผมเพิ่งมาเกิดเปิดกลุ่มเนี่ย
แม่
นี่ทำอะไรทางนี้มาด้วยไม่ได้เปิด
เออ
เป็นบุญนะ
ใช่
ดูนี่เร็วนะ
เนี่ยฮะ
นี่
นี่อาจารย์เขียน เขาเรียกอะไรนะกระดานฉนวน
กระดานชนวน
กระดานฉนวนโบราณฮะเก็บไว้กี่ปีอาจารย์
โอ้ยก็ตั้งแต่2,500เท่าไหร่นะ
2,500
เรียนแต่ก่อนนะ
เรียนก่อน
510
เออ
ประมาณนั้นนะ
510 แล้ว
250 นะฮะ50 ปี
แต่ก่อนไม่มีกระดาษ
นี่นะกระดานฉนวน50 ปีนะ นั่นเขียนว่าอะไรว่าเปิดอ่ะเขียนว่าเปิด อันนี้อาจารย์ลง
สวย
นี่นะกระดานฉนวนแผ่นนี้มีคุณค่ามากต่อไปนะ นี่ครับนี่จะเป็นไปอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ของท่านนะต่อไป นี่นะเลขยันที่กระดานฉนวนอายุ50 ปีนะกระดานฉนวนนี้นะ นี่นะครับอาจารย์สารสเก็บไว้หลวงปู่สวงลงเลขยัน วันที่7 มกราคม 2564นะฮะ ลงยังไม่จบนะ นี่นะครับ มีต่อมาที่ขอบนะ ที่นี่นะ นี่มีลวดลายนะนี่ลายมือเทวดานะเทวดาแห่งโชคลาภนะ นี่
มียก
ไม่มียกนะไปลื่นไหลไปตลอดนะฮะ นี่คือเทวดาของแท้จะเป็นแบบนี้นะครับไม่มีสะดุดไม่มีการหยุดคิดไม่มีการนะ
กระดานชนวนนี้50 ปีถ้าใครยังไงก็ต้องผ่านเสียหนูจากฟักก่อนนะครับ
ครับ
ตาย
ตาย
หัวเป็นล้านเลยผม
ข้าวเวลาแล้วอะไรก็ไปโยนไปนู่นหมดแล้ว นะฮะ นะครับ เสร็จด้านหนึ่งนะต่อไปด้านต่อไปนะฮะ
ไปได้ ไม่เป็นไร
รอมาถึงวันนี้นะ50 ปีนะกระดานฉนวนนี้รอวันนี้นะฮะ นี่รอ นี่คือการรอคอยที่
ของครูสมัยโบราณ
รอคอยที่นานแสนนานนะหนึ่งอสง นี่ครับสี่อสงไขยนะฮะ
นี่เรียก สมัยครูปิยะไง
นะฮะนี่ฮะ อาจารย์ปิยะตระกูลราชอะไร
ใช่ใช่
นะนี่นะฮะ นี่นะฮะ นี่นะล่องลอยไปนะ นี่ครับ นี่ เป็นช็อตพิเศษนะครับ นี่ฮะ
เดี๋ยวปู่สิงไปก็สิงไป
นี่
โอ้
ฮะ
ลงครบสูตรโอ้
ไปบ้านหลังนี้ต้องทำกำแพงใหม่
ลงกสิณไฟนะฮะ ในอาจารย์ลงกสิณไฟนะฮะนี่หลวงปู่สวงลงกสิณไฟ
ไม่ได้เดี๋ยวพี่หนูแอบมาคืน
เขียนกระดานฉนวนเสร็จลงกสิณไฟท่านเคี้ยวหมากด้วย ชานหมากนี่ผมจองไว้แล้วนะฮะขอนะฮะชานหมาก อิบไปก่อน
นี่ไงเขียนใหม่นี่
คนอื่นเขาได้อะไรเยอะแล้วแล้วแต่ผมตรงนี้
มือโปรไม่ได้แล้วไม่ได้
ชานหมากต้องเก้าเฮง นี่จับไฟนะฮะจับไฟเห็นแล้วเนี่ยนี่จับขี้เถ้าไฟร้อนๆเลยนะฮะนี่เห็นกระตานะครับ นี่ฮะนี่ครับนี่ ลงกสิณไฟแล้วนะกระดานฉนวนนี่นะ ให้ใครเนาะ ใครเจ้าของไม่เกี่ยวนะอยู่ที่ท่านยื่นให้
เงินเจอกันเงินเจอกันใส่ได้
เปิดทางมาแล้วครับนี่ท่านจับไฟนะฮะจับขี้เถ้าไฟร้อนๆเลย
อย่าเป็นคนอย่างนี้นะ
ไม่ได้
แก้ไม่ตรงนะ
นี่ฮะนี่ฮะ นี่ฮะท่านนี่นะ นี่
ที่เท่าแท้
ขี้เถ้าเทๆสะสมมาหลายปี
ดินที่ทำตรงนี้ดินจากน้ำตกห้วยจันทร์
นี่ ไออะไรเนี่ยตรงนี้เขาเรียกเนี่ยไฟอะไรเนี่ย
เปื้อนตำเปื้อน
ตำเปื้อน ตำเปื้อน
หลวงปู่พาทำที่กระท่อมทางโค้งน้ำตกห้วย
ดินที่เอามาทำนี้จากน้ำตกห้วยจันทร์นะฮะ
ครับจากน้ำตกห้วยจันทร์
นี่วันนี้หลวงปู่ท่านลงกี่ทิศแล้วเนี่ย ดูเอานะฮะ นี่นะฮะ
ค่อยรวบรวมไว้ก็ อยู่ในหลุมเลยใบหนึ่ง
นี่นะ
ท่านให้ก็ต้องถวายเหมือนสายหลวงปู่
ขอดูนะฮะว่ากระดานฉนวนนี้ลงอักขระเลขยันต์แล้ว
เราต้องเข้าใจนะสมัยแต่ก่อนอ่ะ
จะทำอะไรอย่างไงต่อไปนะฮะ นี่นะครับ
แล้วก็อยู่คนเดียวเนาะไอเราไปถึงเอ้ยทำไม
นี่นะฮะ
หมดแล้วไอ้เขาหมดแล้ว
ท่านลงกสิณไฟนี่จับไฟจับเปลือกไม้ นี่ตรงนี้ก็ร้อนนะฮะไม่ใช่ว่าไม่ร้อนนะ นี่ไฟเขียนนะครับเขียนด้วยไฟ นะฮะเขียนด้วยไฟ เป่าไฟใส่นะ เป่าลง ที่ เขียนด้วยไฟนะฮะเอาไฟเขียนนะฮะ ทางนะฮะ
มันเข้านะ
ใช่เวลาเล่น
นี่ฮะ นี่ฮะ
เอาแผ่นกระดานใส่หลังไปได้
ใส่เสื้อเกราะแล้วไปด้วยครับ
ใช่ใส่เสื้อกองยังไม่เข้าแล้ว
ไม่เข้าหรอ
กระดานฉนวนศักดิ์สิทธิ์แล้วนะไปฮะ เป่าไฟใส่นะ
นี่เรื่องวิชาของแท้
นี่
ไม่ใช่สายพุทธ
ครับ
นี่นะ
สายพุทธทำนี้ไม่ได้
นี่นะ
สายหลวงปู่สวงทำได้
หลวงปู่สวง
เห็นไหมหลวงปู่เวลาจะทำท่านจะไม่อยู่ในภาคเหลือง
ท่านเข้า สิงร่างนี้แล้วก็ทำพิธีแบบนี้นะฮะ
เดินแค่ผ้า
นี่ให้เห็นชัดๆนะครับ
แต่เราไม่เข้าใจ ก็พุ่งไปที่
เปิดกาน้ำ เปิดกาน้ำแล้วทำยังไงต่อ
ตามสูตรหมด
ตอนนี้ผมเป็นห่วงความจำผมจะเต็มอีกแล้วนะฮะอู้ล้วงน้ำร้อนนะฮะโอ้โหเอามือล้วงน้ำร้อนนะครับ
ทีนี้มันขึ้นไป
ท่าน
ลงมาก
เอากล้องอื่นช่วยด้วยเพราะว่าความจำผมไม่รู้หมดตอนไหน เอาน้ำร้อนล้างนะฮะ น้ำไม่ถึงกับเดือดนะแต่ประมาณ 80-90 องศาแหละครับ นี่เอาน้ำร้อนราดขานะฮะ น้ำร้อนแค่ไหน อาจารย์สาโรจน์เอามือจุ่มดูสิจะได้รู้ว่าร้อนแค่ไหน
เฮ้ยเดือดทุก
ใช่อาจารย์สาโรจน์แล้วนะฮะตกลงได้เจ้าของคืนแล้วอาจารย์สาโรจน์ใจแกว่งตุ๊บตับตุ๊บตับจะให้ใครหรือเปล่าแน่
หลวงปู่ท่านรู้ครูคนเขียนเนาะโอ้ยเนาะ
พิธีกรรม
กูเขียนของกู
ต้องให้ของให้ครู
หมากนะฮะ ดิฉันหมากด้วย อันนี้รอบสองรอบแรก ท่านกินไปกี่ครั้งแล้ว อันนู้นออยรากะไม่รู้นู้นออยนะตาเต่า เขาดูท่านจะให้ใครแล้วชันหมากต่อไป แต่ผมได้วันก่อนแล้วชันหมากต่ออายุ อันนั้นครั้งสุดๆแล้วฮะ
วันนี้วันครูวันดีแล้ว
วันดีเลยนะวันนี้เนาะ
หมากนะฮะตอนนี้ ทุกคนจดจ้องชันหมากนี้นะฮะก็ดูจะได้ใครนะฮะ ยังไม่ให้ใครนะ
ยิ้ม โอ้ยยิ้ม
ชันหมากนั้นก็ดูจะให้ใครนะ
ต้องขโมยสายรถ
สงสัยจะให้เจ้าของกระท่อมมั้งจะให้เจ้าของที่รอคอยวันนี้มา21 ปีนะฮะ ที่หลวงปู่สวงท่านได้ย้อนมาที่บ้านเลขที่60นี้
ได้ท่านมาก็ตอนนั้นทุกคนก็
นะฮะ วันนี้ฮะครบรอบ
เลี่ยมหอยคอเลยนะเนี่ย
เนี่ยเขาดูอาจารย์สาโรจน์ไปขนอะไรไปรื้ออะไรมาอีกแล้วฮะตอนนี้กำลังไปรื้อครับ นะฮะ
เลื่อไปเจอทองหลายแท่งสุก
รื้อมา มี
ยุ่งเลย
ภรรยาไหวว่ายุ่งเลยทีนี้
ยุ่งเลยแล้ว
ตอนนี้ รูปหลวงปู่สวงใครวาดอาจารย์
เออเนี่ย
รูปนี้ใครวาด
อาจารย์พงษ์
อาจารย์พงษ์
เอกศิลปะ
อยู่ที่ไหน
คนเราจกแกะคนเจ้า
เอาเคลียร์พื้นที่หน่อยครับเคลียร์แก้วก็ นะฮะเอารูป นี้มาให้หลวงปู่สวงท่านลงประจุพลัง นะฮะถ่ายพลังลงรูปท่านฮะ รูปนี้ก็จะมอบให้เก้าเฮงต่อไปนะฮะ
อาจารย์สารโรจน์
เอา
โอ้นี่โอ้เดี๋ยวให้เจ้าของจับนะฮะ
จับเลยจับทั้งสองข้างเลย ลองเจ้าของ
เจ้าของอุ่นใจแล้วตอนนี้ นี่นะฮะรูปนี้นะฮะ นี่รูปนี้
เจ้าเฮงถ้าอยากรอดต้องมารับใช้อาจารย์สโรจน์นะครับ
ครับนี่เขาดูนะ เขาดูใครรับใช้ใครนะฮะ <laughs> ตอนนี้ผมไม่บังอาจนะ
หลวงปู่พูดมากอ่ะ
โดนไปหนึ่งป๊อกแล้วครับ Stop your mouth นี่ครับอาจารย์
ภาพคุณภาพเราไปไม่ได้นะ
กำลังเขียนอยู่แล้วท่านนี่ นี่กำลังเขียนอักขระที่รูปของท่านนะฮะรูปนี้นะฮะ นี่ครับ ผมเอาจนความจำหมดไปหลายรอบแล้วฮะไม่รู้จะลบรูปไหนแล้ว นี่ครับตอนนี้
ลบกล้วยไป
นี่ครับนี่ลงอักขระนะ รูปนี้ท่านเขียนเสร็จท่านจะให้ใครยังไม่รู้ฮะต้องลุ้นด้วยนะ ส่วนเจ้าของนั้นก็มีสิทธิ์เท่ากันนะฮะตอนนี้
เดี๋ยว
นะฮะ นี่ครับจะได้เจ้าของคืนเราก็ไม่ว่าแล้วแต่ถ้าให้เรามาว่าถ้าให้มาพวกเราคนใดคนหนึ่งก็อาจารย์ก็ไม่ว่าเช่นกันนะฮะ
เราก็จะขอบคุณมากๆเลย
คือ
สองลมหนึ่ง
อยู่ที่เทพบัญชานะฮะอยู่ที่เทพเทวดาท่านจะประทานให้นะฮะ
แล้วพันปูเงียบ
นะฮะนี่ตอนนี้ผมได้ขอ กราบขอขมาท่านไว้แล้วว่าผมจะพูดอันใดสิ่งใดไปบ้าง ท่านจะได้ถือสานะฮะ นี่วาดไปแล้วครับ รูปนี้ไปจบ เป็นรูปอมตะนะฮะรูปนี้ นี่ครับเป็นรูปที่ขลังนะฮะต่อไป รูปนี้เป็นรูปประวัติศาสตร์นะฮะ
ก็ลงไล่ปู่เนาะผ่านไปได้
นี่คืออาจารย์เริ่มต้นยุคที่ 3ใช่ไหม
โอ้โหมหา
เริ่มต้นยุคที่3เกิดขึ้นแล้วนะฮะวันนี้ วันที่7 มกราคม 2564นี่นะครับ อย่าลืมนะหลังจากวันที่6ที่อาจารย์สาโรจน์พูดไว้นะฮะเลข6เอามือมานะฮะตอนนี้
มือปาก
เอามือจับไว้ภาพไว้นะฮะ
เนี่ยละนี่เอาอะไรขันเลยทีนี้
จับภาพ นะฮะ อาจารย์สาโรจน์ก็แต่จุบตับตับว่าจะให้เราคืนแล้วไปหนอเนาะ ตอนนี้ถ่ายพลังแล้วครับ ตอนนี้ประมาณกระแสไฟ 30,000 โวลต์กำลังวิ่งไปที่อาจารย์สาโรจน์นะ พี่หนูจับนะฮะร่วมมือประสอดประสานนะฮะรวมเป็นทีม นี่บ่งบอกว่าร่วมกันนะต่อไปร่วมทำอะไรกันนะ เรากับภาคเกินหรือเปล่า นะฮะ
ถ่ายไว้เดี๋ยวถ่ายรูปสักหน่อยหรืออะไรบ้างไหม ไปถ่าย น้ำปูแล้วเนาะ
ครับนี่
เหลือแค่สองหน่อนี่แหละ